สวัสดีค่ะ หมอแนนค่ะ จากสลันคลินิกนะคะ จะมาแนะนำยาเหลียนฮวาชิงเวินตาซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยก็คือกำลังหายาตัวนี้กันอยู่ เราก็จะมาอธิบายสรรพคุณคร่าวๆของยาตัวนี้ว่าใช้รักษาโรคอะไรได้บ้างเนาะ ส่วนใหญ่นะคะที่เราใช้กันก็คือจะใช้รักษาในกลุ่มอาการไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ หรือว่าคนที่มีไข้สูง ทานยาอย่างอื่นแล้วไข้ไม่ลด คนที่มีอาการไอ เจ็บคอ คอแห้งกระหายน้ำ หรือว่าปวดเมื่อยล้าตามเนื้อตามตัวจากอาการไข้หวัดใหญ่ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะแนะนำคนไข้ให้ทานวันละ 3 ครั้งเช้ากลางวันเย็น มื้อละ 4 แคปซูล แล้วก็อาการเพิ่มเติมก็คือขึ้นอยู่กับแพทย์ว่าเขาจะแนะนำให้ทานกี่แคปซูลนะคะ เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลจีนเขาก็ออกมาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาเชื้อเดลต้าได้ แต่ว่าที่ไทยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยว่าสามารถรักษาได้จริงหรือเปล่า ซึ่งปกติคนที่ติดโควิด ถ้าติดโควิดในเชื้อไวรัสทั่วไปอะค่ะ เขาจะให้ทาน 5-7 วัน ส่วนถ้าเป็นเดลต้าค่ะ จะให้ทาน 10-14 วัน แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ แล้วก็คำแนะนำของแพทย์ก่อนรับประทาน คือตัวยาตัวนี้ค่ะ ไม่ได้มีสรรพคุณในการป้องกันหรือว่าในการบำรุงปอดที่หลายๆ คนพูดถึงนะคะ มีแค่สรรพคุณในการรักษาอาการไข้หวัดใหญ่ ซึ่งถ้าเป็นโควิดแล้วเนี่ยจะใช้ยาตัวนี้ในการรักษา ก็แนะนำเป็นระยะเริ่มต้นแล้วก็ระยะปานกลาง ส่วนถ้าในแพทย์แผนจีนเนี่ยถ้าเป็นระยะที่เริ่มมีอาการหอบเหนื่อยหรือว่าหายใจไม่ออกแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกตำรับหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้ตำรับชิงเฟยไปตูสารแทนค่ะ สำหรับหมอแนนแนะนำให้มีไว้สักคนละ 1-2 กล่อง เมื่อเรามีอาการเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกินกันเชื้อลงปอดได้เหมือนกัน เราไม่แนะนำให้ซื้อกักตุนไว้นะคะ แนะนำให้ซื้อแค่พอจำเป็นค่ะ เหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านทั่วไป เราไม่แนะนำให้ใช้คู่กับพวกสมุนไพรตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นฟ้าทลายโจรหรือว่ากระชายค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะมีฤทธิ์เย็นเหมือนกันนะคะ เวลาที่เรารับประทานเนี่ยควรที่จะเลือกรับประทานตัวใดตัวหนึ่ง ใครที่อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้ยานะคะ ควรทานยายังไง ควรที่จะเริ่มทานได้เมื่อไหร่ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางคลินิกได้นะคะ ทางคลินิกยินดีให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ใครที่กำลังหาซื้อแนะนำให้ซื้อกับทางคลินิกเท่านั้น เพื่อป้องกันของปลอมเนาะ